5 อาหารนี้ที่เป็นอันตรายกับลูกในท้อง วันนี้คุณแม่ตั้งครรภ์ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึง 5 อาหารที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะหลีกเลี่ยง เพราะหากเรารับประทานเข้าไปอาจจะส่งผลอันตรายกับตัวของคุณแม่เอง แล้วก็ทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ เรื่องของอาหารการกินนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ที่ช่วยในการเจริญเติบโตนะของทารกในครรภ์หากเรารับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ก็จะช่วยให้ลูกของเรามีการพัฒนาการที่ดี ไม่ว่าด้านร่างกายด้านสมองนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบ 5 หมู่นี้เป็นหลักนะคะ อะไรที่ควรรับประทานอะไรที่ควรจะหลีกเลี่ยง ซึ่งอาหารที่คุณแม่ขณะตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งนะคะ ไม่ควรรับประทานใน 5 กลุ่มนี้ที่ควรจะหลีกเลี่ยง อันดับแรกเลยก็คือประเภทเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ควรที่จะหลีกเลี่ยง ก่อนตั้งครรภ์คุณแม่บางคนอาจจะเคยดื่มนะคะ แต่เมื่อเรารู้ว่าเราตั้งครรภ์ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง หากเรายังมีการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อยู่ ก็อาจจะส่งผลกับทารกในครรภ์ สะสมมากๆ ก็มีผลต่อสมองของทารกในครรภ์หรือทำให้ทารกคลอดก่อนกำหนด หรือทำให้แท้งได้ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าตั้งครรภ์ควรที่จะงดนะคะ เครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือพวกยาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาสมุนไพร ซึ่งยาสมุนไพรบางตัวนี่คือสมุนไพรจริงๆนะคะ กิ่งไม้ต้นไม้รากไม้อะไรต่างๆนำมาต้ม คนโบราณก็บอกว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีนะ ช่วยให้คุณแม่แข็งแรง ช่วยให้ลูกเจริญเติบโต เป็นยาสมุนไพรที่ไม่ได้รับผ่านการรับรองจากอย.นะคะไม่มีข้อบ่งชี้ชัดเจน ไม่มีส่วนประกอบชัดเจน อันนี้คุณแม่ควรเฝ้าระวังหลีกเลี่ยงไว้ดีที่สุดนะคะ สิ่งที่3นะคะก็คือเรื่องของปลาทะเลค่ะ ปลาทะเลคุณแม่ทานได้ ปลาทะเลก็มีประโยชน์ มีโอเมก้า 3 มี DHA นะคะ ให้ประโยชน์มาก แต่คุณแม่ควรจะเลือกปลาทะเลที่สดใหม่นะคะ ไม่มีส่วนผสมหรือว่าส่วนประกอบนะคะ หรือว่ามีสารประหลอดเจือปนนะคะ ปลาที่ไม่สดใหม่เสี่ยงต่อการมีสารประหลอดเจือปนเสี่ยงนะคะ ก็ได้แก่ปลาพวกปลาทูน่า ปลาอินทรีปลาฉลามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ปลาทะเลเนี้ย มีโอกาสนะคะที่จะมีเสี่ยงต่อสารประหลอดนะคะปะปนอยู่ เพราะฉะนั้นควรจะเลือกปลาที่สดใหม่นะ ปลาแซลมอน แซลมอนอาจจะราคาแพงไป ปลาทูไหม นะคะ สามารถหาซื้อเลือกได้นะคะสำคัญที่สุดคือต้องสดใหม่เพราะถ้าคุณแม่เลือกนะคะปลาทะเลที่มีสารปรอทนะคะสะสมอยู่ในร่างกายคุณแม่ถ้าทานเข้าไปเนี่ยอาจจะส่งผลอันตรายกับลูก เพราะฉะนั้นควรจะเลือกให้ดีนะคะ อาหารที่ 4 ที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือพวกนมหรือว่าชีสนะคะที่ไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อ พูดง่ายก็คือนมสดๆที่บีบออกมาจากเต้าของนมวัวนะคะ ถ้าไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อไม่แนะนำนะคะ คุณแม่นมดีมีประโยชน์ หากนมไม่ได้รับการฆ่าเชื้อ หรือว่านมที่เสียไปแล้วหมดอายุไปแล้ว อันนี้ควรที่จะหลีกเลี่ยงมีผลกับตัวของคุณแม่นะคะ อาจจะมีเชื้ออีโคไลเชื้อซัลโมเนลลาเข้าไปในร่างกายไหมคุณแม่ท้องเสียไม่สบายนะคะส่งผลต่อทารกในครรภ์ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็อาหารที่5นะคะที่คุณแม่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือพวกอาหารดิบ อาหารสุกๆดิบๆ อันนี้หลีกเลี่ยงไว้ดีที่สุดนะคะ บางคนโอ้โหนึกอยากเลย อาหารอีสานลาบก้อยดิบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แนะนำนะคะ หรือบางคนอาจจะสเต็กก็ได้สเต็กที่ไม่ค่อยสุกไม่สุกดีนะคะอันนี้ก็หลีกเลี่ยงก่อนดีกว่านะคะ หรือบางคนทานไข่ลวกไข่ดิบ อันนี้ไม่ควรที่จะทานเพราะโอกาสที่จะมีการติดเชื้อปนเปื้อนของเชื้อโรคในอาหารเนี่ยมีได้ง่าย คุณแม่อาจจะมีการท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนนะคะ มีผลอันตรายต่อลูก เพราะฉะนั้น 5 อาหารกลุ่มหลักๆนี้ คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะหลีกเลี่ยง เพราะส่งผลต่อคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็ต่อลูกในครรภ์บางครั้งอาจจะไม่เห็นผลนะตอนนั้น แต่เมื่อลูกเกิดมานะคะ อาจจะมีผลเรื่องของสมองพัฒนาการอะไรต่างๆอีกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องเฝ้าระวังให้ดี นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง และกดหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เกี่ยวกับแม่และเด็กเราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ